ฟาขีด โอ้
เพเหรอ เดี๋ยวเพเลยไหม
ใช่
อ่า
อ่า
วิ่งไงวะ กดชิป
วิ่งก็มันไม่มีวิ่งแค่เดินไปเรื่อยๆมันก็จะเร่งเร่งขึ้นไปเรื่อย
มันมี stamina ปะ
ๆไม่มีไม่มีวิ่งได้เลยรัวๆเลยกระโดดเพื่อวิ่งเร็ว
มันก็มันนะดิครับ เหมือนเล่นกำลังเล่น Shockwave เลย
โอเคมันเริ่มแล้ว
เขาบอกว่า วิ่งซ่อนแล้วก็เล่นเป็นทีมอ๋อแล้วแล้วเราไม่ได้เล่นเดี่ยว
เอ้ย ตายตั้งแต่เริ่มไอ้ไอ้เราตายแล้ว ตายตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่ใช่
เอ้ยเพื่อนช่วยเราเออขอบคุณขอบคุณ
ไม่ใช่ระเบิดนี่หว่า
ไปแล้วไปแล้วไปหนีดิรอเลย
ไม่เจอรูปว่าไม่รู้เหมือนจะเจอรูปภาพสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วได้ อะ
เออเหมือนเราเจอรูปภาพไปวะนะ
ทำไมได้ยินเสียงหัวใจเต้น
ก็นั่นมันอยู่ใกล้ไง
หัวหัวหัวมีใครเปิดเพลงให้หัวใจฟังทำไมหัวใจเต้น เดี๋ยวเจอรูปภาพเด็กเดิน มันวิ่งตามเรา
อืม
เพื่อนเพื่อนเฮ้ยมีคนตาย
เอ้า
มีคนดาวมีคนดาว
ใครไม่ไม่เขาไม่ได้ตายเขาเขาดาวเขาเขาเขาดาวเขาดาว
มีคนดาวมีคนดาว
Free Fire Free Fire
ทำไมไม่ยอมดาวรถล่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนซื้อรถแล้วเพื่อนไม่ยอมดาวรถ
เฮ้ยใช่เหรอคนละคนละดาวแล้วเหรอ
ทำไมไม่ฟังดาวของมิน
เต้นเหนือเต้นเหนือดึงอะดึงอะดึง
ยอมดาวรถ
มันมาหาเราแล้วมันมาหาเราแล้วมันตามเรามามันตามเรามามันตามเรามาเออ
มันไม่ยอมดาวรถเอ้า
เองครับพี่
มันพอมันไม่ดาวมันก็ได้ดิ
ไอ้มันไล่เรามันไล่เราเออ
ไหนไหนไหนใบอยู่ไหนวะใบดาวอยู่ตรงไหน
เออ
อุ้ยอุ้ยโดนแฟดโดน
อ่าผ่านแล้วเออมันตามมันตามมันตามตาย ตาย
ยังยังเองเองแค่ไม่ได้ดาวรถเฉยๆ ตรงไหนอยู่ตรงไหน อ๋อ
อืมก็
อยากกินซีฟู้ดจังเลยเราเจอปู
เอ้าเพื่อนเพื่อนที่แบกเราตายเอ้าผมไม่ช่วยไม่
ใบมาใบมา ใบมาใบมาใบมาเดี๋ยวใบเราชุบเอง แต้มได้เรา
โอเค thank you
อ้า
ไอ้ดาวอ่ะ
ช่วยเรา
มีพี่บ่าวช่วยเราแล้วพี่บ่าวมาช่วยแล้ว
เจอซีฟู้ด เจอซีฟู้ดต้องหนีซีฟู้ดก่อน ทำไมไม่ยอมดาวน์รถกันเนี่ยฮะ
เออหรือว่าเขาไม่ดาวว่าเขาไปผ่อนแทน
หายไปไหนหายไปไหนไปไปไปไหนอย่าเพิ่งไป เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวคนดาวกี่คนไอ้คนดาวกี่คน โอ้
เอ็งอยู่ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขอบขอบ map ขอบ map ขอบขอบ map ขอบ map
อยู่ไหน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 วะอยู่ไหนวะ
ไอ้
อยู่ไหนวะ
เอ้ยมันตามเรามันตามเรา
เนี่ย
ซีฟู้ดตามเราซีฟู้ดตามเรา
ดาวกันเต็ม
เอ้ยรอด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 
เฮ้ย special เรา
หมดเงียบหมดเงียบ เงียบเงียบเงียบ หมดเงียบคือเน็ตบอทจะไม่ส่งเสียง
หมายถึงยังไงหมายถึงให้เราเงียบเหรอ มันดาวกันตรงไหนวะเราไม่เห็นน่ะ
ไอ้
ไปมา อย่าไป
เออนี่อยู่นิ่งๆแต่เราไปดาวเราไป
พี่แว่นพี่แว่นเราเจอพี่แว่น
เราไปช่วยดาวเขาก่อน เอ้าใครมันแย่งไปวะโอ้ย สิบ
เราเจอเพื่อนดาวเจอเพื่อนดาว
สิบแปด ทำไมเพื่อนไม่ผ่อนอ่ะ ไอ้ตอนนี้ในเกมเหลือเหลือหนึ่งนาทีเจ็ดเจ็ดวิแล้ว
ไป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 ที่เดิมไปที่เดิมมันดาวกันเต็มอุ้ยมิสเตอร์บีอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอพี่แว่นอีกแล้วไปที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิม ตายกันหมดแล้วทุกคนเฮ้ยมันดาวกันฝั่งนู้นหมดเลยนี่หว่า
ยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสามสิบสองนนตรงสิบสามเดทเก้า แปด เจ็ดหกห้า ไปแล้วดาวไม่ทันแล้วชนะแล้ว